ไม่เลือกเลย ไม่เลือกเลยเออไม่เลือกเลย
คือตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องของความปลอดภัยอ่ะเราพูดกันทุกครั้งเวลามีมีเรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คือก็บัวหายล้อมคอกกันมาเรื่อยอ่ะ เมื่อกี้ฟังเสียงสัมภาษณ์คนหนึ่งฟังแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจเขาบอกว่าเขารู้ว่ามันต้องเกิดสักวันหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม คุณผู้ชมคะข่าวใหญ่เรายังคงเกาะติดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่โรงงานพลุ เมื่อวานนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแต่อยากจะให้คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนช่วงที่พลุมันหน่อยเพราะว่าที่แห่งเนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
โทรแจ้ง โทรแจ้ง พอดับเพลิงอย่าง หมู่สามค่ะหมู่สามตำบลสารข้าว
โอ้โห
โอ้ไงคะ
โทรแจ้ง
ถ่ายจากไกลๆยังแบบ
โทรแจ้ง
ใช่
วงใหญ่มากฮะ
ดับเพลิงอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ยินเสียงนะคะชาวบ้านบอกได้ยินเสียงดังสนั่นกลางทุ่งนาที่หมู่สามตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเห็นกลุ่มควันไฟสีดำใช่ไหมคะลอยขโมงเลยจนชาวบ้านเขาต้องรีบออกมาดูแต่สิ่งที่เห็นคือ
หมู่สามค่ะหมู่สามตำบลสารข้าว
เศษซากโรงงานผลิตพลุค่ะมันกระจัดกระจายไกลกว่าร้อยเมตร
อืม
และก็กระเซ็นกระสายรอบๆนั่นเป็นทุ่งนานะคะ
ครับ
ของคนงานที่โดนแรง ฉีก บางคนนี่ ต้องขออภัยครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
ครับ
มันกระเด็นแบบนั้นจริงๆ
อืม
กระเด็นไปกลางทุ่งนาค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีก็ได้สอบถามชาวบ้านทราบว่าโรงงานแห่งนี้มีคนงาน ยี่สิบ กว่าคนตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่ามีใครรอดออกมาบ้างแต่ที่เห็นตอนช่วงมันตูมตามไม่มีใครวิ่งออกมาเลยค่ะและบริเวณที่เกิดเหตุอยู่กลางทุ่งนาแล้วไฟโหมลุกไหม้ ดีนะคะที่มันไม่มีบ้านพักใกล้เคียงบริเวณนั้น จุดนี้เป็นโรงงานมีพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ค่ะตั้งอยู่กลางทุ่งนาแล้วแรงระเบิดเนี่ยทำให้โรงงานเหลือแต่ซากถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพมุมสูงนี่จะชัดมากเลย ของตัวโรงงานนะคะทั้งเหล็กแล้วก็หลังคา คือมันกระจัดกระจายเป็นวงกว้างไปไกลกว่าร้อยเมตรอย่างที่บอกนั่นแหละทีนี้ ของผู้เสียชีวิต มันก็เกลื่อนเหมือนกัน
ครับ
เมื่อวานนี้ทีมกู้ภัยต้องระดมกำลังมาจากหลายหน่วยด้วยกันนะคะเข้าค้นหาแล้วก็เก็บ ผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด แล้วก็มีการขนย้ายร่างไปไว้ที่วัดโรงช้างห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตรเพื่อให้จุดนั้นเป็นศูนย์อำนวยการเพื่อให้ครอบครัวมาติดต่อว่า มาแสดงอัตลักษณ์บุคคลมาถามหาว่าครอบครัวใครเสียชีวิตบ้างก็อยู่ที่วัดโรงช้างแล้วล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตัวเลขของผู้เสียชีวิตณขณะนี้ที่ทราบชื่อแล้วคือยี่สิบสาม หนึ่งในนั้นมีนางแสงเดือนปานจันทร์เจ้าของโรงงานด้วยนายธาราวัชระพิมลมิตรเป็นลูกชายของนางแสงเดือนค่ะถ้าเกิดว่าครอบครัวนี้เจ้าของโรงงานเขาสูญเสียไปทั้งภรรยาและก็ลูกนะคะไปพร้อมๆกัน และมีคนงานในโรงงานนี้มีคนหนึ่งค่ะรอดชีวิตคือนางน้ำฝนเกิดนอกเพราะอะไรที่เขารอด
ครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาออกไปจ่ายค่าพัสดุให้ลูกค่ะ
โอ้ฮะ
เขาก็เลยรอด รวมไปถึงนายสุริยาวัชระพิมลมิตรเป็นสามีของนางแสงแดนเจ้าของโรงงานขออภัยแสงเดือนค่ะ
ครับ
ของเป็นสามีของนางแสงเดือนเจ้าของโรงงานเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยออกไปส่งพัสดุพอดิบพอดี
อืม
ก็เลยไม่เสียชีวิต
ครับ
ทีนี้พอไปสอบถามชาวบ้านเบื้องต้นนะคะเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าขณะเกิดเหตุตอนนั้นน่ะ
เป็นแบบเครือญาติกัน
คือเขาได้ยินเสียงคือไกลมากหลายกิโลเมตรแล้วแรงอัดเนี่ยคือบางคนถึงขั้นบอกว่าจุกหน้าอกเลยก็มีนะคะ
ใช่ฮะจริงๆความสูญเสียที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมลองคิดภาพคนอยู่ละแวกนั้นเนี่ยเขาทำงานกันเป็นครอบครัวเป็นเครือญาติ
ค่ะ อืม
มีคนหนึ่งที่เราไปคุยด้วยคนนี้ชื่อคุณวัฒนาเขาบอกว่าญาติของเขาเนี่ยหกชีวิตนะครับ
โอ้
ที่ทำงานในโรงงานพลุนะฮะ แล้วบ้านก็อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ เสียงมันดัง สนั่นเลยแล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยหลอดไฟกระจกในบ้านของเขาเนี่ยแตกเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่ห่างออกมาจากโรงงานเนี่ยมันแรงขนาดนั้น
อืม
เขาใช้คำนี้ผมรู้ทันทีเลยว่าพลุ อีกแล้ว อีกแล้วหมายความว่ายังไง
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเขาเคยเผชิญกับเหตุการณ์มาแบบนี้ มาถึงแบบโอ้โหเขาบอกเป็นภาพนี่สุดจะเศร้า ไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะครับเอาไปลองฟังดูนะฮะ
ค่ะ
มาเจอที่แรกมาเจอแฟนของผู้เสียชีวิต วิ่งอยู่ข้างในแบบพลุก็ยังแบบปุมปัมปุมปัมอยู่มั่งนะครับ ก็เรียกเขาให้ออกมา สะเทือนมากครับเหมือนแผ่นดินไหวเลยครับ สะเทือนแรงแบบ หลอดไฟที่อยู่บนฝ้าหล่นลงมาหมดเลยครับ
อืมช่วงกี่โมงครับตอน
ประมาณสามโมงสิบถึงสามโมงสิบห้าประมาณนี้ครับบ่ายสามโมงครับ
เราทราบเลยไหมว่าเป็นโรงงานจุดนี้เลย
รู้เลยครับ เพราะเมื่อ ปีที่แล้วมันก็ระเบิด
อืม
แต่เมื่อปีที่แล้วเล็กเล็กกว่านี้เป็นแบบเครือญาติ
โอ้ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอชลน่านศรีแก้วพร้อมด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและปลัดกระทรวงพัฒนามั่นพัฒนาความมั่นคงนะคะของมนุษย์หรือว่าพม.นั่นแหละเขาก็เดินทางไปให้กำลังใจญาติของผู้สูญเสียส่วนการดูแลญาติที่ได้รับผลกระทบเดี๋ยวจะมีทีมประเมินและก็การเยียวยาด้านจิตใจลงพื้นที่ไปด้วยนะคะซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ จริงๆถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะยี่สิบสามศพนี่ไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชมฮะนายกอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะทั้ง
อืม
X ทั้งโทรศัพท์สายตรงมาถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนี่เป็นภาพจังหวะที่นายกเนี่ย
ค่ะ
โทรศัพท์มาเลย นะครับสั่งการให้เร่งช่วยเหลือให้รีบปิดล้อมพื้นที่ให้ อี โอ ดี น่ะหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจพิสูจน์ให้มันปลอดภัยที่สุดแล้วก็ โพสต์ข้อความใน X นะครับฝากไปถึงผู้ว่าสุพรรณบุรีให้เข้าไปช่วยเหลือรวมถึงแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับนี่ก็เป็นนายกเศรษฐานะฮะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะและขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ทีมข่าวช่องแปดของเราก็ไปเกาะติดอยู่ในพื้นที่ได้แจ้งรายงานเข้ามานะคะว่าคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายศพไปยังวัดโรงช้างได้ค่ะเพราะว่าบางส่วนยังต้องรอตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลและก็ยังมี
ครับ
อีกหลายส่วนที่ยังกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณตามทุ่งนาและทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ยังต้องตรวจเรื่องของกำมะถันกับเขม่าวดินปืนในพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสารเหล่านี้ ยังหลงเหลือมากแค่ไหนเพราะถ้ามันยังหลงเหลืออยู่นั่นหมายความว่ามันถ้าเจอความร้อนหรือเจอประกายไฟมันเสี่ยงที่จะตูมตามขึ้นมาได้อีกนะคะ
ครับ
และสำหรับโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตพลุลูกไข่ไล่นกค่ะเป็นลูกเล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ
และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายในนามของนางแสงเดือนปานจันทร์วัย ห้าสิบเอ็ด ปีก็ซึ่งก็เสียชีวิตด้วย
ฮะ
และโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วนะคะตอนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สามสิบ ตอนช่วง สิบนาฬิกาถ้าย้อนกลับไปครั้งก่อน เหตุการณ์เก่าเนี่ยค่ะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสี่คน
อืม
รถมอเตอร์ไซค์เสียหายห้าคันต้นเหตุของการเกิดระเบิดคราวที่แล้วเนี่ยทำความสูญเสียมีอานุภาพในพื้นที่คือแค่ห้องทำงานเพียงห้องเดียวค่ะเพราะว่ามีคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทันแล้วก็ไปหยิบถังดับเพลิงมาดับเอาไว้ได้
ครับ
มันเลยไม่ได้ลุกลามบานปลายและก่อนการปิดการผลิตไปชั่วคราวแล้วก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งขยายโรงงานใหญ่ขึ้นค่ะมีคนงานเข้ามาทำงานเยอะขึ้นด้วยก่อนเกิดเหตุระเบิดขึ้นซ้ำเมื่อวานนี้นะคะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอเราเห็นความสูญเสียนี้เราก็หดหู่ใจนะคะแต่ถ้าเปรียบเหตุของโรงงานครั้งนี้ค่อนข้างรุนแรงเพราะว่ามันเป็น
หลายคนนี้ก็เต็มนาเลยเนี่ย
พนักงานไงพนักงานที่เขาเข้ามาอย่างพี่โจบอกว่ามันเป็นครอบครัวกันด้วยบางครอบครัวเขาต้องเร่งทำงานค่ะเพื่อที่จะส่งพลุให้ทันกับออเดอร์ของลูกค้า
ใช่ครับ
โดยโรงงานเขาผลิตพลุจะส่งไปทั่วพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งในพื้นที่ก็ยังมีโรงงานพลุอีก สองถึงสาม แห่งที่ชาวบ้านตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ยี่สิบสาม ศพณขณะนี้หลายคนเริ่มกลัวแล้วค่ะ
ครับ
ว่าที่ตัวเองจะเกิดไหม
อืม
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอาเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะคุณผู้ชมจังหวัดสุพรรณบุรีโรงงานผลิตพลุ แห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเกิดพลุ
ครับ
ในบ้านชั้นเดียวกลางทุ่งนาแต่อยู่ที่อำเภออู่ทองนะคะเหตุการณ์นั้นน่ะเสียชีวิตหกราย
ครับ
แล้วก็ตอนถัดมาปีหกสามหนึ่งรายที่ไล่เลียงไปแล้วก็มาล่าสุดนี้ค่ะ
อืม ครับ ตั้งแต่เช้านะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปเก็บต้องใช้คำว่าซากนะ ที่มันกระจัดกระจายนะครับเพื่อที่จะรวบรวมแล้วตอนนี้นำไปที่วัดโรงช้างที่นี่ตั้งเป็นศูนย์บัญชาการแล้วจะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์อัตลักษณ์เนี่ยมาคอยแยกว่าใครเป็นใครอะไรอย่างไรบรรยากาศเศร้าจริงๆนะฮะคุณเกศมณีแก้วผลึกตอนนี้อยู่ที่วัดโรงช้างมีรายงานสดบรรยากาศเข้ามาครับเชิญครับเกศมณีฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจมากๆนะคะสำหรับ ประชาชนนะคะแล้วก็สำหรับญาติที่เสียชีวิตด้วยวันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตซึ่งญาติเนี่ยมารอกันที่วัดโรงช้างนะคะเต็มศาลาเลยค่ะแล้วก็หลายคนยังอยู่ในสภาพของความโศกเศร้าทำให้บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่าสะเทือนใจจริงๆค่ะ จากกรณีการเกิดเหตุโรงงาน ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ก็ลงตรวจสอบนะคะแล้วก็ได้มีการพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ได้มีการเข้าไปเก็บซากซึ่งเป็นชิ้นส่วนกระจัดกระจายทั่วพื้นที่ตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตนะคะที่สรุปได้เบื้องต้นทั้งหมด ยี่สิบสาม รายค่ะเป็นชายเจ็ดรายนะคะแล้วก็เป็นหญิงสิบหกรายและเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ลำเลียงนะคะใช้รถกู้ภัยค่ะเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิตทีละร่างนะคะไปมาที่วัดโรงช้างค่ะโดยมีญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยมารออยู่ที่วัดอยู่แล้วเพื่อใช้ ดี เอ็น เอ ของญาติตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลจะได้รู้ว่าแต่ละศพนั้นเป็นใครค่ะทีมข่าวของเรามีโอกาสค่ะไปพูดคุยกับนางบุญนำบุญกล่อมนะคะอายุสามสิบสองปีสามีของนางสาวพัฒสอนเล็กพอใจค่ะแล้วก็ลูกชายของนางนึกบุญกล่อมนะคะที่สูญเสียทั้งภรรยาและแม่ในเวลาเดียวกันเลยค่ะบอกว่าพูดไม่ออกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจุกไปหมดนะคะเพราะว่าไม่ได้สูญเสียแค่เมียนะคะแต่ ยังสูญเสียนะคะญาติอีกสี่รายรวมครอบครัวนี้เนี่ยหกศพในเวลาเดียวกันเลยค่ะเช่นเดียวกับนายเสมือนนะคะบุญกล่อมสามีของนางนึกบอกว่าคิดไว้แล้วว่าสักวันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะหากเมียและญาติยังทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตพลุจากนี้ต่อไปก็คงต้องสู้นะคะเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
พูดไม่ออกครับ
พูดไม่ออก ต่อจากนี้ไปจะทำยังไงต่อครับพี่
ก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
ต้องสู้ ก็คือ เราก็จะสู้ต่อไป ตอนนี้ในครอบครัวเราเหลือกี่คนครับ
ก็ มีลูกครับพ่อแล้วก็ลูกลูกสองคน
ก็ต้องทำใจไง
ทำใจ คิดไหมครับว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเอง
มันต้องเกิดดิถ้าทำอยู่อย่างเงี้ย
คือก็รู้ว่าวันหนึ่งมันต้องมีต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ต้องมี
มันไวไปไหมครับ
ไวไปที่อย่างเงี้ย
งานเราก็บอกว่าไปเอา
ด้านนางน้ำฝนนะคะบุญกล่อมอายุ สี่สิบหก ปีหนึ่งในผู้รอดชีวิตก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกยังบอกว่าขอให้มาจ่ายค่าพัสดุให้ที่บ้านทั้งๆที่ปกติลูกเนี่ยจะไปจ่ายเองนะคะจึงรีบออกมาจากโรงงานมาที่บ้านค่ะแต่มาได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะนางน้ำฝนบอกว่าทำงานที่โรงงานนี้มานานแล้วค่ะตั้งแต่ลูกยังเล็กจนตอนนี้อายุ สิบหก ปีเลี้ยงครอบครัวตอนเกิดเหตุชาวบ้านก็คิดว่าเธอเสียชีวิตแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะเธอยังสูญเสียแม่และน้าสะใภ้ด้วยเราไปลองไปฟังเสียงของคุณน้ำฝนกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานลูกชายคนเล็กมันว่าของมาส่งไม่มีตังค์ธรรมดามันจะไปเอาที่โรงงานเราก็บอกว่าไปเอาโรงงานเลยตุมตามเดี๋ยวแม่อยู่โรงงานมันไม่ยอมไปบอกแม่หนูไม่ไปแม่มาให้หนูที่บ้านเลยเราก็บอกว่าไม่ไปหรอกมันก็โทรจิกเราสี่ไส้ห้าไส้มันไม่ยอมมันจะให้เรากลับบ้าน เราก็เลยรำคาญเราก็เลยกลับมาก็กลับมาถึงบ้านก็มานั่งอยู่ยี่สิบนาทีมันก็ระเบิด
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
เรากลับมาประมาณยี่สิบนาทีอะลูกมันไม่ยอมไงเราก็รำคาญเราก็บอกมาเอาสิมันก็บอกไม่ไปลูกไม่ไปแม่แม่แม่เอาให้ลูกแม่มาบ้านเลยมันก็จี้มันก็จิกเราอะ เราก็เลยกลับมาพอกลับมาได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็โรงงาน
อืม ก็ระเบิดเลย
ใช่
ก่อนตอนที่เรานั่งนั่งทำงานอยู่นะครับมันมีอะไรไหมมีอะไร
ใช่ ไม่มีอะไรพี่ก็ปกติก็ไปทำทุกวันเราทำมาสิบกว่าปีนะ
เมื่อเช้าดิฉันนะคะเดินทางไปลงพื้นที่สำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานพลุนะคะอย่างบ้านของคุณพรทิวาอยู่ใกล้โรงงานพลุที่สุดเลยนะคะห่างแค่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรคุณทิวาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุได้ยินเสียงดังสนั่นเลยค่ะแรงสั่นสะเทือนทำให้บ้านเนี่ยสั่นเลยนะคะแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมากค่ะทั้งหลังคาหลุดกระจกแตกนะคะแล้วก็ผนังตัวบ้านที่เป็นไม้เนี่ยก็หลุดออกค่ะแล้วก็ทันทีที่ได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่าทราบว่าเป็นโรงงานพลุแน่นอนเพราะว่ามันเคยเกิดการขึ้น แล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนั้นไม่มีผู้เสียชีวิตมากถึงขนาดนี้ค่ะแล้วก็ก่อนเกิดเหตุนะคุณพรทิวาเล่าให้เราฟังด้วยว่ามีลางสังหรณ์อยู่สองวันเลยนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยหมาของเธอเนี่ยออกมาหอนอยู่บริเวณที่อยู่ใกล้โรงงานพลุนั่นเองค่ะลองไปฟังเสียงของคุณพรทิวากันหน่อยค่ะ
มากบ้านสะเทือนคือฝุ่นนะคะฝุ่นหน้าบ้านเราตีขึ้นมาเลยค่ะ ใช่แรงดันแรงมากแล้วกระจกก็แตกค่ะตอนแรกคิดว่าจุดผุปกติตอนนี้ดังมากไม่ไม่ไม่ปกติเราก็เลยตกใจด้วยความที่ตกใจเราก็หันไปดูก็คือเห็นไฟลุกแล้วฟันขึ้นแล้วเราก็รู้แล้วพลุระเบิดค่ะเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งก็ต้องอยู่แล้วแต่เราไม่คิดว่าจะ รุนแรงขนาดนี้จะมีคนเสียชีวิตเยอะขนาดนี้ใช่
ส่วนบรรยากาศที่วัดโรงช้างค่ะซึ่งเป็นจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้ค่ะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็เดินทางมานะคะแล้วก็มีการตั้งจุดบริการประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตนะคะขณะนี้ก็มีญาติของผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบสาม ศพมารอให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามากนะคะญาติบางคนถึงกับร้องไห้ประคองกันไม่อยู่ค่ะส่วนที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังกั้นนะคะไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปในภายในเด็ดขาดนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะประกอบด้วยพม.เนี่ยได้มีการให้การช่วยเหลือครอบครัวละ สามพัน บาทค่ะราชประชานุเคราะห์มีค่าทำศพนะคะให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้ค่าจัดการศพ ห้าหมื่น บาททุนเลี้ยงชีพครอบครัว สามหมื่น บาทมีบุตรไม่เกินอายุ ยี่สิบห้า ปีก็ได้อีก ห้าหมื่น บาทนะคะทุนเลี้ยงชีพกรณีบาดเจ็บสาหัส สามหมื่น บาทค่ะส่วนการกระทรวงยุติธรรมก็จะมีคณะกรรมการอนุกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญานะคะซึ่งจะมีการพิจารณาให้รายละไม่เกิน สองแสน บาทส่วนท้องถิ่นก็มีการประกาศนะคะให้ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เสียชีวิตก็จะให้เพิ่มอีกก็จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนี่เป็นเงินเยียวยานะคะ คุณผู้ชมคะเรามาดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้ที่อยู่ในศาลาของวัดโรงช้างนะคะนี่เป็นภาพที่ญาตินะคะก็มารอนะคะเพื่อที่จะรอรับศพของ ผู้เสียชีวิตหรือว่าญาติของเขานะคะบรรยากาศ เศร้าโศกทีเดียวค่ะหลายคนเนี่ยก็ตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะแล้วก็ร้องไห้ค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับทางสพฐนะคะก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุของการเกิดได้ต้องรอลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการไปทยอยเก็บ ของผู้เสียชีวิตนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่เพราะว่ามีการกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่ทำให้สปท.ยังไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของสาเหตุในการเกิดระเบิดครั้งนี้ได้นะคะแต่วันนี้จะพยายามพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตให้จบภายในวันนี้ทั้ง ยี่สิบสาม ศพค่ะเมื่อสักครู่ค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาให้กำลังใจค่ะแล้วก็บอกว่าคดีนี้ก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใครนะคะเพราะว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากความผิดพลาดของใครค่ะก็มีการอัปเดตว่าตอนนี้ร่างนะคะก็สามารถพิสูจน์ได้แล้ว ยี่สิบสอง รายค่ะแล้วก็ หลังจากนี้อีกหนึ่งรายก็จะมีการพิสูจน์กันต่อไปค่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่วัดโรงช้างค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าโศกเศร้ามากแล้วก็หลายคนนะคะยังคงรอรับศพญาติของตัวเองที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คำถามที่หลายคนถามก็คือว่าโรงงานนี้เคยเกิดเหตุระเบิดแล้วหนึ่งครั้งนะคะแต่ทำไมยังได้รับใบอนุญาตแล้วก็อาจจะต้องตรวจสอบไปถึงเรื่องของใบอนุญาตด้วยแม้ตอนนี้จะยืนยันว่ามีใบอนุญาตที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าการได้มาอาจจะต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งดำเนินการในตอนนี้อยู่คาดว่าในช่วงเย็นของวันนี้เนี่ยน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของเหตุระเบิดครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณเกตมณีนะฮะบรรยากาศเศร้าจริงๆ
เศร้ามาก
ที่วัดคนเยอะแต่โหทุกคนสูญเสียญาติอ่ะยี่สิบสามรายด้วยกันคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องของความปลอดภัยอ่ะเราพูดกันทุกครั้งเวลามีมีเรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คือก็บัวหายล้อมคอกกันมาเรื่อยอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้ฟังเสียงสัมภาษณ์คนหนึ่งฟังแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจเขาบอกว่าเขารู้ว่ามันต้องเกิดสักวันหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ไง
ใช่ มันก็เป็นอาชีพเขาบางทีก็ไม่รู้จะไปทำอาชีพไหนเพราะบ้านอยู่แถวนั้นด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
ครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้เราจะตัดกลับมารายงานเลยนะคะ
ครับ